คุณมาจากต่างประเทศ คุณอาจจะต้องเก่งกว่าบ้านเขา พี่จะต้องยิงประตูได้นะ พี่จะต้องมี assist ให้เขานะ คือมันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้พี่แตกต่าง มันเหมือนเป็นความกดดันที่มันเพิ่มขึ้นมาโดยที่แบบเราก็แบบไม่รู้ตัวอะไรครับ เรามีความฝันอยู่แล้วที่อยากจะไปเล่นญี่ปุ่น แต่ว่าไม่ได้มีความคิดที่ว่าจะออกไปได้เร็วขนาดนี้ครับ ก็มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวอาจจะได้ออกไปแหละ แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าช่วงเวลาไหนเราจะได้มีโอกาสออกไป จริงๆมันหลายอย่างนะสำหรับผมมันมีทั้งเรื่องวัฒนธรรม ทั้งการปรับตัวนอกสนามด้วยการใช้ชีวิตต่างๆ บอกตรงว่าก็ไม่ง่าย ผมรู้สึกว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีความเป็นระเบียบวินัยมากๆทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในสนามอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยส่วนตัวผู้คนเขาอาจจะเป็นคนที่แบบทำอะไรแล้วแบบเป๊ะๆตลอดอะไรเงี้ย ส่วนตัวผมเองอาจจะไม่ใช่คนที่แบบว่าเป๊ะขนาดนั้นอะไรเงี้ย มันอาจจะแบบมีความแบบต้องปรับนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรครับ ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์นะ ผมรู้สึกว่าไม่ได้คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ คือปกติก็อยู่ที่ไทยก็คิดว่ามันหนักแล้วนะ แต่ว่าคือที่ญี่ปุ่นเขาจะมีเรื่องของ intensity มันเป็นความเข้มข้นของการซ้อมครับ ทุกคนจะเหมือนกับ 100% กันทุกคนแล้วพอทุกคน 100% ปุ๊บ มันก็จะทำให้เหมือนมันยิ่งเหนื่อย มากขึ้นกว่าปกติครับ เหมือนทุกคนเขาจริงจังอยู่ตลอด ซ้อมก็จริงจัง ความเป็นมืออาชีพของเขาจะค่อนข้างสูง มันก็เลย มันจะเข้มข้นมากๆ ซึ่งไปช่วงแรกก็รู้สึกว่าทำไมมันเหนื่อยจังอะไรอย่างเงี้ยครับ รู้สึกว่าเหมือนมันแข่งอะครับ ปกติเราจะซ้อมเราจะไม่เหมือนแข่งใช่ไหม มันจะไม่ได้หนักขนาดนั้นนะแต่ว่าไปช่วงแรกๆมันเหมือนแบบโอ้โหจะต้องแบบใช้พลังงานเยอะสปรินต์เยอะเหมือนลงแข่งเลยอะผมไปอยู่ตรงนั้นมันก็เหมือนกับโดนเปลี่ยนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนเรากลืนไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ เห็นเขาทำจริงจังเราก็ต้องแบบ follow ตามเขาทำตามเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เขาก็ใส่กันเต็มที่นะพี่เขาก็ใส่กันเต็มร้อยหมายถึงว่าเวลาเข้าเขาก็ไม่มียั้งอยู่แล้ว เหมือนมีการแข่งขันในการที่จะมีชื่อในแต่ละสัปดาห์อยู่แล้ว ทุกคนก็อยากจะมีชื่อเขาก็จะแบบใส่แบบเต็มที่อยู่แล้วไม่มียั้งอยู่แล้ว โดยเฉพาะเราที่แบบเป็นนักเตะต่างชาติ เราก็ต้องแบบต้องเหนือกว่าเขาอีกอ่ะอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องเหมือนกับดันตัวเองพุชตัวเองไปอีกนะครับ เวลาโดนเตะโดนอะไรเงี้ยมันก็มีอารมณ์อยู่แล้วนะแต่ว่าเราก็เป็นนักฟุตบอลอ่ะคือเรารู้อยู่แล้วเพื่อนมันก็คงไม่ได้ตั้งใจหรอกคือทุกคนมันก็อยาก จะมีชื่อลงสนาม ทุกคนต้องจริงจังเพื่อตัวเองอยู่แล้วครับมันก็ทุกคนมันเข้าใจได้พอมันก็เต็มที่กันในสนามพอ เตะกันเสร็จอะไรกันเสร็จพอเลิกแล้วมันก็ปกติครับนักฟุตบอลมืออาชีพเขาก็จะมาคุยกันทุกอย่างมันก็จะหายไปกับการฝึกซ้อมนั้นแล้วเราก็มาเริ่มสู้กันใหม่ในวันต่อไปอะไรครับมันคือมันเป็นปกติของนักฟุตบอลอยู่แล้ว ผมว่านักเตะญี่ปุ่นเขาก็มองนักเตะต่างชาติไม่ต่างจากที่นักเตะไทยมองนักเตะต่างชาติของเราเหมือนกันนะครับมันมี feel เดียวกันคือ คุณมาจากต่างประเทศคุณอาจจะต้องเก่งกว่าบ้านเขานึกออกไหมครับมันก็จะแบบเป็นเหมือนแบบพี่จะต้องยิงประตูได้นะพี่จะต้องมี assist ให้เขานะหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้พี่แตกต่างมันเหมือนเป็นความกดดันที่มันเพิ่มขึ้นมาโดยแบบที่แบบเราก็แบบไม่รู้ตัวนะครับแต่เราก็ต้องแบบปรับตามมันให้ทันนะครับ มีนะในก็พูดตามตรงในฐานะนักฟุตบอลมันไปแล้วมันก็ทุกคนก็อยากได้เล่นนะเนาะแต่พอไม่ได้เล่นแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยทำไมแบบเราก็ซ้อมแล้วก็ทำเต็มที่แล้วทำไมถึงแบบไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็พยายามซ้อมให้มันหนักขึ้นครับในสนามต้องบอกว่ามัน ไม่พอครับมันต้องมีเรื่องข้างนอกด้วยอะไรเงี้ยต้องไปเหมือนกับเสริมตัวเองตอนที่ผมไม่ได้ลงเนาะผมก็ไป train กับฟิตเนส ของสโมสรอะไรเงี้ยครับทุกวันทุกวันมันก็จะมีนักเตะอยู่ หลายๆคนที่ไป train ด้วยกันเขาก็จะรู้ว่าแบบเหมือน สุภโชคแบบว่าพยายามพิสูจน์ตัวเองอะไรเงี้ย ก็จริงๆก็6 เดือนแรกก็รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วนะครับเริ่มปลดล็อกตัวเองได้มีโอกาสลงอะไรเงี้ยเพื่อนร่วมทีมก็ได้รู้จักกันได้เหมือนกับทำความสนิทสนมกันมากขึ้นอะไรครับแต่เพราะว่าได้สัญญา ยาวก็ ทุกอย่างมันก็ดีครับโดยเฉพาะปีนี้ที่ผ่านมาก็เหมือนทุกคนก็เชื่อมั่นในตัวเรามากขึ้นพอเรามีโอกาสแล้วเราก็ทำได้ด้วยอะไรเงี้ยถ้าเราพิสูจน์ตัวเองได้ดีในสนามอย่างเงี้ยเพื่อนเขาก็จะแบบเหมือนกับยอมรับเรามากขึ้นหลายๆอย่างมันก็จะเหมือนกับเข้ามาครับ ผมว่าอย่างแรกเป็นเรื่องของจิตใจครับเพราะว่าการไปอยู่ที่นู่นคนเดียวอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกแบบ เหงาบ้างหรือว่าคิดเยอะบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีหลายเรื่องมากๆที่เราต้องเจอในการที่เราต้องไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นคนเดียวมันไม่ใช่แค่เรื่องฟุตบอลนะครับ ซึ่งก็ ผมว่าหลายๆคนที่ไปต่างประเทศก็น่าจะคิดแบบเดียวกันเพราะว่าเรื่องจิตใจก็เป็นเรื่องที่แบบเรา ก็ต้องเหมือนกับต้องแข็งแกร่งครับต้องผ่านมันไปให้ได้ต้องมีจิตใจที่แบบว่า สู้ก่อนแล้วก็ มันก็ทุกอย่างมันก็จะค่อยแบบตามมาเลยครับในสนามก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่ มันจะต้องเรียนรู้หลายๆอย่างเลยโดยเฉพาะแบบนักบอลไทยหลายๆคนก็อาจจะแบบไม่ได้เก่งเรื่องแท็กติกหรือว่าวิธีการเล่นในการเข้าใจเกมขนาดนั้นซึ่งเรานักเตะส่วนใหญ่ก็อาจจะเหมือนกับไปเหมือนตามหลังเขาอะไรเงี้ยครับ จริงๆก็เหมือนไม่ใช่แค่ทุกคนคาดหวังหรอกตัวผมเองก็รู้สึกคาดหวังกับตัวเองเหมือนกันเพราะว่าเราก็อยากจะทำผลงานให้ดีเพื่อที่จะช่วยทั้งสโมสรแล้วก็ทีมชาติอยู่ตลอดอยู่แล้วครับมันเป็นความรู้สึกที่ดีนะที่ผมรู้สึกว่ามันก็มีแล้วมันก็พยายามจะเหมือนกับ ดันเราให้ไปข้างหน้าอยู่ตลอดนะครับ ก็จะบอกว่าง่ายขึ้นไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นอาจจะมีรู้สึกบ้างแต่ว่าอาจจะด้วย นั่นแหละครับอย่างที่บอกว่ามันก็ ประสบการณ์ด้วยอะไรด้วยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรครับมันก็มีวิธีรับมือครับ รู้สึกว่ามันก็เป็นหน้าที่ของนักฟุตบอลอยู่แล้วซึ่งการเป็นนักฟุตบอลเราไม่สามารถที่จะเลือกลงตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ได้อยู่แล้วครับ มันอยู่ที่โค้ชเขาเป็นคนตัดสินใจในการที่จะเลือกผู้เล่นคนหนึ่งลงไปในตำแหน่งที่ จะต้องเล่นตรงนี้ซึ่งผมคิดว่าโค้ชเขาก็ต้องมองถึงสมดุลของทีมเป็นหลักอยู่แล้วครับใครเล่นตำแหน่งไหนได้ดีที่สุดหรือว่าอะไรมันได้ประโยชน์ต่อทีมดีที่สุดเขาก็คงจะเลือกแบบนั้นอยู่แล้วซึ่งมันไม่ผิดครับมันก็เป็นเรื่องปกติของฟุตบอลอยู่แล้วหน้าที่ของนักฟุตบอลก็คือทำตามที่โค้ชเขา สั่งมาอยู่แล้วครับ มันก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่แบบ ทุกคนแบบคาดหวังอยู่แล้วเนาะโดยเฉพาะ แฟนบอลชาวไทยเองอะไรเงี้ยโดยส่วนตัวเองก็คาดหวังเพราะว่ายังไม่เคยเล่นมาเลยเป็นทัวร์นาเมนต์แรกที่ผมได้ เหมือนกับมีโอกาสได้เล่นนะผมก็อยากจะช่วยทีมชาติไทยให้ได้ไปได้ไกลที่สุดพยายามจะโชว์ฟอร์มของตัวเองพยายามจะช่วยทีมให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ รู้สึกว่ามันก็คงไม่ง่ายมันก็เป็น รายการที่ใหญ่มากๆรายการหนึ่งในทวีปของเราครับทุกทีมมีความ แข็งแกร่งอยู่แล้วคิดว่าเจอทีมไหนก็ไม่มีง่ายอยู่แล้วเพราะว่าทุกทีมก็อยากที่จะ ชนะในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ โดยส่วนตัวก็เคยร่วมงานกันมาที่บุรีรัมย์แล้วครับก็ อิชิเขาเป็นโค้ชที่ ผมรู้สึกว่าเขาก็มีสไตล์เป็นของตัวเองเขามีความเป็น โค้ชญี่ปุ่นอยู่ซึ่งผมก็ได้ ก่อนที่จะไปที่ญี่ปุ่นก็ได้เหมือนกับอยู่กับเขาไปก่อนแล้วก็ได้มีโอกาสย้ายไปที่ญี่ปุ่นมันก็เลยเหมือนกับ เหมือนได้ซ้อมกับอิชิไปก่อนครับแล้วไปที่ญี่ปุ่นก็ได้รู้ว่าญี่ปุ่นเขาทำงานอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนได้ซ้อมกับอิชิไปแล้วก็ได้รู้ว่าที่นั่นเขาทำงานยังไงมันก็เลยง่ายต่อการปรับตัวแล้วได้มีโอกาสมาร่วมงานกันอีกที่ทีมชาติเราก็เหมือนกับรู้มือกันอยู่แล้วหมายถึงว่าเขาก็เคยใช้งานผมมาก่อนหน้านั้นแล้วได้ร่วมงานกันมา ก่อนแล้วมันก็เลยไม่ได้มีอะไรที่แบบ จะต้องปรับตัวมากครับ ก็ จริงๆถ้าทีมชาติก็อย่างที่บอกว่าอยากพาไปให้ได้ไกลที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะทำผลงานให้ดีที่สุดแหละครับ เพื่อช่วยให้ทีมชาติไทยของเราประสบความสำเร็จอยู่ตลอด ไม่ใช่แค่รายการนี้หรอกส่วนตัวก็อยากแบบทำให้ได้ทุกครั้งที่มีโอกาสได้เล่นทีมชาติอยากทำผลงานให้ดีโชว์ฟอร์มให้ดีช่วยทีมชาติให้ได้ ชัยชนะทุกๆแมตช์ครับส่วนสโมสรเองก็ มีเป้าหมายคือปีหน้าก็อยากจะได้ลงเล่นมากขึ้นกว่าเดิมอีก ปีนี้ก็ได้ลงแล้วแต่ว่าก็อยากจะมีโอกาสได้ลงแบบ เยอะขึ้นอีกแล้วก็ไม่มีอาการบาดเจ็บครับ